สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อ่าเอาละเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปทำความรู้จักกับ แปด สัญญาณเตือนนะครับก่อนโชคอัพพังนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะพอดีผมก็ไม่ได้ยกรถนะครับผมก็จะให้ดูว่าโชคอัพนะครับคืออุปกรณ์ที่คอยรับแรงกระแทกนะครับของตัวรถ นอกจากนี้นะครับยังช่วยคอยหน่วงการเคลื่อนที่ขึ้นลงให้กับรถทั้งคันอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อโชคอัพรถยนต์เสียนะหรือมีปัญหาอย่าได้มองข้ามเป็นอันขาดเลยนะครับแม้ว่าจะยังพอใช้ได้อยู่ก็ตามแต่หากมันลุกลามนะครับหรือเสียหายหนักรถของคุณนะครับจะเสียศูนย์เมื่อใช้ความเร็ว ความนุ่มนวลที่เคยมีก็จะหายไปนะครับจะเหลือแต่ความกระด้างนะครับเวลาขับรถผ่านหลุมเนินหรือลูกระนาดเป็นต้นนะครับ แถมเวลาเข้าโค้งเร็วๆนะครับรถก็จะมีอาการโคลงเคลงทำให้ควบคุมรถได้ยากอีกด้วยนะครับผมซึ่งก่อนที่โชคอัพรถยนต์ของคุณจะเป็นถึงขนาดนั้นนะครับมาลองสังเกตว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบ้างนะที่บ่งบอกว่าโชคอัพของคุณพังหรือใกล้พังแล้วนะครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งครับผมตรวจเช็คบริเวณโชคหรือซีลโชคนะว่ามีรอยรั่วซึมหรือคราบน้ำมันเปื้อนหรือไม่นะครับหากมีนะครับแสดงว่าโชคคุณรั่วแล้วนะครับผม สอง ตรวจดูโชคอัพว่ามีอาการผิดปกติผิดรูปทรงกระบอกโชคบิดเบี้ยวหรือแกนโชค ได้รูปทรงมีความสมมาตรหรือไม่นะครับ สาม หลังจากขับใช้งานนะครับจอดรถให้เรียบร้อยแล้วให้ใช้มือสัมผัสไปที่กระบอกโชคอัพนะครับหากโชคอัพนะครับมีความร้อนแสดงว่าปกติแต่ถ้าไม่มีความร้อนอุณหภูมิปกติแสดงว่าโชคอัพคุณเสียแล้วนะครับผม สี่ ทดลองกดรถยนต์ลงแล้วปล่อยเพื่อเช็คการคืนตัวของโชคนะหากรถของคุณยุบตัวลงและคืนตัวโดยไม่มีการเด้งขึ้นลงหลายครั้งแปลว่าโชคอัพปกติ แต่ถ้าโชคอัพรถของคุณนะครับเด้งขึ้นลงหลายครั้งแปลว่าโชคอัพเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ห้า ตรวจเช็คดอกยางและหน้ายางรถยนต์หากมีการสึกแบบไม่สม่ำเสมอเป็นบางๆแสดงว่าโชคอัพคุณมีปัญหาแล้วครับ หก สังเกตขณะเพิ่งเริ่มออกตัวปกติ ว่ารถมีอาการโคลงเคลงหน้าเชิดขึ้นลงหรือไม่ และดูว่าหน้ารถทิ่มลงหรือเปล่า ขณะเบรกด้วยความเร็วต่ำด้วยนะครับ เจ็ด รถของคุณมีอาการร่อนหรือไม่ เมื่อใช้ในความเร็วสูง เนื่องจากรถอาจเกิดเสียการทรงตัวได้ง่าย เพราะมีลมเข้ามาปะทะ แปด สังเกตดูว่าขณะรถวิ่งผ่านคอสะพาน ลูกระนาดหรือเนินเล็กๆ รถมีอาการสั่นสะเทือน เด้งขึ้นลงหรือไม่ ไม่นิ่มนวลเหมือนเดิมหรือไม่ หากรถยนต์ของคุณนะครับ เกิดอาการผิดปกติตามที่กล่าวมาสักข้อหนึ่ง คุณควรจะรีบนำรถเข้าอู่หรือศูนย์บริการทันที เพราะหากปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ มันอาจจะลุกลามไปยังส่วนอื่นๆ และยังเป็นอันตราย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องที่ผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ